มา react ซีรีส์เรื่องใหม่ของน้องลูกหมีซอนย่ากันนะคะทุกคนกับเรื่อง Harmony Secret นะคะดีลลับฉบับเล่เล่ของช่อง Change 2561 นะทุกคน feel คู่แข่งคู่รักหักเหลี่ยมโหดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ไปพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า มาละหนึ่งแว่นดำและส้นสูงเขา แล้วคืออะไร ขึ้นบิลบอร์ดเหรอ ขึ้น feel แบบว่ากลางสยามสแควร์อย่างนี้เหรอ ที่ไหนไม่รู้ ตึกที่ไหนไม่รู้ทุกคน คือเรามองเขาด้วยสายตาจดจ้องเลยไง
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณเมวิกา
คุณเมวิกา
ทายาทแห่งสุพีเรียกรุ๊ป
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ คุณไอวริน ทายาทแห่งโอเรนา
นั่น คือเรียกชื่อไม่พอ มี
ถึงเราจะเพิ่งจับมือกัน
ฉายาต่อ
แต่ก็เข้าใจใช่ไหมคะ ว่าเราคือคู่แข่งทางธุรกิจกันอยู่ดี
แน่นอนค่ะ ฉันเข้าใจดีค่ะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นศัตรูกัน ใช่ไหมคะ
ดูนางพญามาก
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมากกว่าค่ะ
เอา เอาดิ เมื่อคู่แข่งทางธุรกิจทำไม เอ้าคุณแม่ อ๋อ ฟิลว่าแอบ ต้องการความเป็นมิตรในบางเวลา สวยเนาะ
ในบรรดาธุรกิจของเราอะฉันชอบที่นี่ที่สุด เพราะทุกครั้งที่ฉันมาที่นี่อะ
ธุรกิจบาร์เหรอ
ฉันจะได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องคอยกังวลว่าใครจะตัดสินอะไรฉันยังไง เพราะทุกคนที่นี่คือคนแบบเดียวกัน
เป็นลุคแบบ working woman เนาะ
ชอบอะไรเหมือนกัน
ไม่สวยคู่เลยวะ
ชอบอะไรอะคะ ชอบผู้หญิงเหรอ
เอ้ย <laughs> ตรงเลยแม่ ดีลความสัมพันธ์ลับที่ยากเกินจะสอน เอ้า เฮ้อ ยังไง เฮ้ย เฮ้ย ดีลกันไปกันมา เอ้า เฮ้ย <laughs> คุณแม่ ดีลกันไปกันมา
รู้สึกอะไรกับฉันแล้วใช่ไหมล่ะ คนเราเขาไม่จูบกันง่ายๆหรอกนะ ถ้าไม่รู้สึก
ไม่คิดว่าฉันจะแค่อยากลองบ้างเหรอ
ว้า
อยากลองมากกว่านี้ไหมล่ะ
นั่น อุ๊ย คุณแม่ <laughs> แรงมาก ไปเตียงเลยเหรอคุณแม่ คือดีลกันไปกันมา โอ้ เฮ้ย
คู่แข่งที่สำคัญที่สุดของฉันคือ
เฮ้ย
เธอ
พี่ on air ได้ไหมคะเนี่ย
และสำหรับฉัน เธอก็คือคู่แข่งที่อันตรายที่สุด
ธุรกิจก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วเธอก็คงไม่อยากแพ้
แน่นอน ไม่มีใครอยากเป็นคนแพ้หรอก
คือแข่งกันเลยคือแบบฮ่า เริ่มเลยเหรอ
แล้วถ้าฉันจริงจังกับเธอ เธอจะโอเคไหม
อย่าพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ได้ไหม ลืมแล้วเหรอ
แซบคู่
ว่าเราสองคนเป็นคู่แข่งกันนะ
คู่แข่งอะไร
ก็เลิกตั้งคำถาม แล้วปล่อยใจไปกับฉันก็พอ
อุ๊ยคุณแม่ อุ๊ย
ฉันจะยอมให้แกคบกับผู้หญิงคนนั้น
เสียงใครอย่างนี้เสียงพ่อเหรอ
ใช้โอกาสนี้ ล้วงความลับมาให้โอเวน่าให้ได้มากที่สุด
อ๋อ
เข้าใจไหม
ไอจะทำอย่างที่คุณท่านบอกจริงๆเหรอ
คุณท่านก็คือคุณพ่อใช่ไหม
ทางเลือกอื่นหรือไง
feel แบบให้ลูกเป็นนาตาชาอย่างนี้เหรอ แบบแกล้งเข้าไป เอาความลับ
งั้นถ้าคุณไออยากให้แยมช่วยอะไร คุณไอบอกแยมได้เลยนะคะ แยมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อคุณไอแบบสู้ตายถวายชีวิตเลยค่ะ
แยมเป็นสาววายไหมเนี่ย แยมจะสู้ตายถวายชีวิตแยมเป็นสาววายใช่ไหมอ้าว อ๋อเป็นความรักที่เริ่มจาก เฮ้อ เริ่มจากการมาล้วงความลับอย่างงี้
โอเลียนากับซูพิเรีย มีดีลลับๆกันเหรอ
โอ้ไม่รับแล้วอย่างนี้เห็นไหม
นั่นก็แปลว่าเราก็ตัดคู่แข่งที่สำคัญได้แล้วสิ
ถ้าเราอยากชนะ
ฉันไม่อยากชนะแล้ว
ไหนบอกว่าอยากทำ
นี่ลิลลี่เดอะเฟ
ไหนบอกว่าอยากจะทำให้คุณท่านภูมิใจ
ส
คุณควรถอยออกมาจากผู้หญิงคนนั้นซะ
อุ๊ย
เพราะถ้าเรา
คุณแม่เขาแบบ
เราจะไม่แพ้แค่ในเกมธุรกิจ
ไอ้นี่กันอีกแล้ว โอ้
แต่เราจะแพ้ทั้งหมด
win-win แล้วล่ะ ไม่มีใครแพ้หรอก เอาดีๆ คุณแม่ เออ โอ้ โอ้ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ฉันเป็นผีข้างสระอีกแล้ว
แล้วสุดท้าย คุณก็ต้องเจ็บปวด
ว้าย
เพราะคุณ รักเขาไปแล้ว
ลิลลี่ยังไงลิลลี่รักสามเศร้าปะเนี่ยดิวที่ต้องแลก
เธอหลอกฉันอะ
อ่ะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะใช้วิธีสกปรกแบบนี้กับฉัน
นี่คือรู้ความจริงแล้ว
แล้วเธอคิดเหรอ ว่าคนที่เขารักกันน่ะ เขาจะมาทำร้ายกันลง เพียงเพราะแค่เหตุผลทางธุรกิจอะ
เอา
แต่เธอก็ทำมาแล้วนี่
อะไรนี่
Superior จะต้องชนะการประมูล Greater Duty Free ในวันนี้ รู้ไว้ด้วย ว่าไม่ใช่แค่เธอคนเดียวหรอก
กลับมาแข่งกันเหมือนเดิม
ที่เล่นเกมสกปรกเป็น
เงียบ
ฉันก็เล่นเป็นเหมือนกัน
ว้า
หลังจบการประมูลนี้ เรื่องของเราจะเป็นไงต่อ
แต่ลุคเท่ทั้งคู่เลยเนาะ
คนที่กำลังจะแพ้อะมีสิทธิ์เรียกร้องอะไรได้ด้วยเหรอ
สวยเท่แบบ
งั้นฉันขอใช้สิทธิ์ ครั้งนี้
working woman
เป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน
อะไรอีก <laughs> เอะอะจูบเอะอะดึงอะไรเนี่ยไม่สุดท้ายแล้วมั้งคุณนะ Harmony Secret อุ้ยคุณแม่ น่าดูมากทุกคน น่าดูมาก โอ้โหตัวอย่างแบบจบไวมากรู้สึกว่าตัวอย่างจบไวมากใจหายใจคว่ำหมดคุณนะเอ้ย มันเป็นตัวอย่างที่แซ่บเวอร์ต้องบอกว่าอย่างนี้คือเปลี่ยนจากลุคที่เราเห็นในเรื่องแรก Affair รักเล่นกลที่จะเป็น feel แบบว่าเป็นความรักตั้งแต่วัยเด็กๆใช่ไหมค่อยๆเติบโตมาพร้อมกันเป็นเด็กมัธยมแบบอยู่บ้านเดียวกันค่อยโตขึ้นมาพร้อมกันแล้วก็ตอนโตก็คือแบบว่าค่อยมามีซีนแบบอะไรแบบนี้ซีนผู้ใหญ่อ่ะเข้าใจไหมซีนจูบซีนอะไรแต่ว่าเรื่องนี้คือเปิดมาคือทั้งคู่เนี่ยเป็น working woman เป็นเจ้าของธุรกิจแบบ CEO สาวรันวงการแต่เป็นคู่แข่งกันนะแต่ว่าเขาก็คือแบบว่าต่างคนต่างไม่ธรรมดาเอางี้ดูทรงแล้วเนี่ยแซบคู่นะแซบทั้งคู่แต่เท่าที่ดูคือเหมือนว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเข้าไปล้วงความลับโดยอาศัยเข้าโดยทางแบบว่าความชู้สาวความรู้สึกแบบหลงไหลอะไรอย่างนี้แล้วก็เข้าไปหาความลับในดีลธุรกิจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายพอรู้ความจริงเหมือนจะมีดราม่าแต่แล้วก็จูบกันอีกกูงงมากกับความสัมพันธ์นี้ <laughs> งงมากความสัมพันธ์นี้แต่คิดว่าไม่ธรรมดาทั้งคู่เอางี้แซ่บทั้งคู่แล้วก็เท่นะคะมีความเท่มีความแบบเป็น working woman อะเก่งอะเป็นผู้หญิงเก่ง smart ฉลาดทั้งคู่อะไรเงี้ยและน่าจะรู้ทันกันด้วยซ้ำอะความจริงความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงวะมันน่าสนใจนะคือว่าความที่มันรู้ทันกันเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีความจริงใจไหมอะไรเงี้ยก็น่าติดตามนะคะสำหรับเรื่องนี้คิดว่าโหแล้วลุคของทั้งคู่คือโตแบบน่าดูอะคือสวยทั้งคู่แซ่บทั้งคู่แล้วก็แบบว่าลุคแต่ละลุคคือแบบว่าเอ้ยสวยงามน่าดูนะคะแล้วก็ love scene ที่ไม่ต้องพูดถึงเลยคุณแม่ใจหายใจคว่ำหมดละ คือ <laughs> เอะอะจูบเอะอะดึงเอะอะกอดนะคะเดี๋ยวไว้รอติดตามกันเลยแต่คิดว่าเรื่องนี้เผ็ดไฟลุกแน่นอนนะคะก็รอเลยนะไม่รู้ว่า EP 1 จะมาฉายเมื่อไหร่นะคะแต่คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แล้วแหละมั้งก็ติดตามได้นะคะที่ช่องแอปแดงของช่อง Change 2561 นะคะสำหรับ Harmony Secret นะคะดีลลับฉบับเล่นเล่นะทุกคนเป็นเรื่องที่2ของน้องลูกหมีซอนย่าแล้วน่าดูมากๆเดี๋ยวไว้รอติดตามกันเลยค่ะใครที่ดูตัวอย่างแล้วนะอยู่ทีมไหนเรามาคอมเมนต์บอกกันหน่อยและเดี๋ยวอีมานเหมือนเดิมค่ะ